โย่สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Skopós นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูนะว่าตัวละครของ Skopós เนี่ยจะมี gadget skill หรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้ได้ จะไปดูกันเลยนะว่าปืนนั้นแล้วก็ พูดไปเรื่อยนะครับผมพูดอะไรไม่รู้นะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขามีอุปกรณ์หรือว่าปืนอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยที่ gadget ของ Skopós เนี่ยจะเป็นตัวเราแล้วก็เป็น gadget ที่ควบคู่มาด้วยกันจะเรียกว่า Pation Shell V10 นะครับ จะเป็นเราจะได้เล่นเป็นหุ่นยนต์ 2 ตัว แต่ว่าในการเล่นตอนนึงเนี่ยแมตช์นึงเนี่ยเราจะได้เล่นแค่ตัวเดียวนะครับ อีกตัวนึงจะทำการ สังเกตการและก็ทำการ bulletproof ตัวเองจากกระสุนนะครับ แล้วก็ การสลับเล่นตัวละคร 2 ตัวเนี่ย มันทำได้ไม่ยากโดยการที่เราเนี่ยครับแค่หามุมนึงให้ไอ้ Skopós เนี่ยให้มีมุมในการสลับหุ่นยนต์ เพราะว่า ตัวมันจะทำการสลับใช่ไหมแล้วมันจะเอาโล่มากันในส่วนหน้าของตัวละครมานะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้ Skopós เนี่ยมันเป็นยังไง หรือว่ามันใช้ไงก็ไปดูกันเลย โอเคมาในส่วนของตัว Skopós นะครับนี่เวลาเราเปิด phase action มาใช่ไหมเวลาแบบเราเข้าเกมมาตัว Skopós จะอีกตัวหนึ่งนะครับมันจะนั่งไว้อยู่อย่างนี้นะครับ สามารถโดนยิงกระจกได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรกระจกที่มันกันนะมันจะเป็นกันกระสุนด้วย แล้วก็สามารถเป็นกล้อง bulletproof ในตัวได้นะครับนี่ กันกระสุนได้เรื่อยๆเลยนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะระเบิดปา
10 seconds left.
ทิ้งไม่ก็ทุบทิ้งนะครับ นี่อย่างนี้นะ เห็นไหมหายไปแล้ว
5 seconds to insertion.
แล้วก็การสลับตัวละคร Skopós นะครับก็คือการที่คุณเห็นตรง UI ทางซ้ายไหมที่เป็น เหมือน UI กระดิกกระดิกเล่นๆนะครับนี่
Op 4 has located a bomb.
คือถ้าเป็นสีแดงเนี่ย Skopós จะไม่สามารถสลับตัวละครได้นะเพราะว่าเขาต้องการพึ่งพื้นที่ในการที่สลับตัวละครเล่นนะครับถ้าอยากให้ตัวละครของ Skopós เปลี่ยนได้เนี่ยก็แค่หาพื้นที่ให้มันเป็นสีขาวนะครับก็คืออย่างนี้นะฮะ แล้วก็กด F ค้างเพื่อทำการสับเปลี่ยน แล้วก็มีหน้าของเจ้าหน้าที่ Skopós นะครับขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอโคตรหลอนชิบหายเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับสามารถกระโดดข้ามได้นะแล้วก็ใช้เป็น barricade barrier ได้นะครับนี่ ยิงทะลุได้นะครับยิงใช้เป็นกันได้นะครับแล้วก็อย่างคือ ตัวละครนี้เนี่ย ผมแนะนำไปวิ่ง roam ตัวแรกก่อนนะเอาไป สักจุดหนึ่งอย่างแบบคุณอยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะคุณเอาตัวแรกเนี่ยวิ่งขึ้นไปชั้น2หรือชั้นล่างสุดก็ได้นะครับ แล้วก็เอาตัวที่เล่นปัจจุบันเนี่ย ไปอยู่ใน site นะครับแล้วก็ถ้าศัตรูบุกทางไหนเนี่ยก็ค่อยสลับเป็นตัวละครนั้นตัวเล่นนะครับก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็อย่างคือถ้าโดนระเบิดใช่ไหมนี่จะเป็นอย่างนี้ นี่กระจกจะหายนะครับ มันเป็นหน้าตาโง่ๆอย่างเงี้ยนะเหมือน Pathfinder เลย นี่เห็นไหมนี่จะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ เกาะมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อีกอย่างคือ Skopós เนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บเกราะหรือว่าเก็บ heal จาก dog ได้แต่สามารถที่จะกัน smoke ได้นะก็คือเดินเข้าไปใน smoke ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีปอดนะมันเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็อย่างคือการเดินของ Skopós เนี่ยเสียงมันจะ unique อยู่แล้วนะมันจะแบบอีดอีดลองฟังดีเห็นปะ ก็มีประมาณนี้สำหรับตัว Skopós นะมันไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าเล่นสนุกดีนะปืนมัน โอเคด้วยนะครับดีมาก ก็ไปดูในส่วนของปืนกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงก็ไป ออฟลองเฟี้ยงมาดิผมอยากเห็นว่าหน้าจอกูจะมืดบอดหรือเปล่า
โอเค ไปไหน
เฮ้ยใจเย็นพี่ชาย
ถึงไปไหน
ไม่นะหน้าจอมันเหมือนตอนเป็นไอ้นั่นอ่ะเป็นวิจิวอ่ะตอนโดนอ่ะคล้ายๆเลยเหมือนวิจิวตอนโดนเลย
แล้วตอนนี้เห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นพวกคุณแต่ว่าหน้าจอมันจะเป็นเหมือน glitch อะ glitch ขึ้นข้างๆจอเฉยๆอ่ะ
โดดข้ามได้ด้วยวะเฮีย
แล้วเปลี่ยนตัวได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
อ่ะหายแล้ว
ก็เหมือนกล้องมั้งถ้าให้เดาเหมือนกล้องเอ้ยอย่างลองโทรดิลองโทรดิ ลองโทรลองโทรลองโทร โทรได้ปะโทรยัง เสียงกูเป็นไงเสียงเป็นโทรปะหรือเป็นเสียงไง
อ๋อเป็นเสียงกริ๊งกริ๊ง
ได้ยินเหรอมันเป็นกริ๊งเหรอ
เออเป็นเสียงกริ๊งกริ๊งอะไรไม่รู้อะ
กิ้ง กิ้งแบบกิ้งแบบ
แบบเสียงหุ่นยนต์อะ
คนยนต์
เออเทคหุ่นยนต์
เฮ้ยเขาบอกว่า Skopós อ่ะเวลานอนอยู่ตรงขอบบันไดอ่ะมันจะเดินมันกระโดดไม่ได้อันนี้จริงเหรอวะเดี๋ยวกูลองดิ เอ้ยลองโดดไปสักคนดิ พี่ชายมานี่
ขอบได้ไหนวะ
นี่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  อ้าวกูวิ่งแป๊บเดียวแม่งหายไปเลยลองแปลงนอกดิ เหมือนแบบมันเอาตัวไปนอนทับอ่ะแล้วมันจะโดดเข้าไม่ได้มั้งเอาลองออกไปดิเอาลองไปลองไป โดดเข้าได้ปะ
ได้ดิ
อ้าว เฮ้ยกูมั่วเฮ้ย
อืมโม่อะไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวพวกคุณดูผมเปลี่ยนตัวละคร มึงลองยิงกระจกกูดิมันจะขึ้น damage ตรงไอ้นี่ป่าวะไม่ได้ดูเลย มันขึ้นขอบแดงๆนะข้างจอ แล้วนึง อ๋อมันได้ detect ว่ามึงโดนยิงเว้ยมันจะขึ้นว่าแบบมันโดนยิงอยู่อ่ะ แต่แบบมันจะไม่แตกมั้งแต่ถ้าแตกนี่กูว่าหานะ ไอ้กูติด
โอ้โหดับเลย
กูขาวเลย <laughs> หุ่นยนต์เฮียอะไรขาวได้
สรุปก็ยังโดนอยู่เหรอโดนแฟดอยู่เหรอ
โดนอยู่ ก็กูยกมือป่ะกูยกมือป่ะเราออกไปสักคนดิเดี๋ยวเอาแฟดกูดิเอาออกไปก่อนดูดิว่ากูจะยกมือป่ะ กูยกมือป่ะกูยกมือป่ะ
ยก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 มือปิด
เฮ้ย มึงเป็นคนหรือไงวะดูพี่ชายดูนี่ดูเอามาดิ ไปเลย
15 seconds.
โอเคเป่ากูได้เลยเดี๋ยว ไอ้เซตเดี๋ยวตายเลย
<laughs> ออกแบบรวดเร็ว
<laughs> ไม่รอช้า
ไอ้ตัวกูลอย
เอาเหี้ยแล้วน่ะ
ตัวกูลอย
<laughs> ตัวเหี้ยอะไร
ตัวกูลอยด้วย
อะไร โอ้รอยรอยเท้าแม่งแปลก
เฮ้ยมันมีกี่รอยวะมีกี่รอย
ๆเต็มเลยเหี้ย
เอ้ยลองสแกนทั้งตัวดิ
เนี่ย
ติดของตัวไหนอะ
เดี๋ยวตัวนี้
ติดของตัวตั้งโลก
ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวขอลองเอ้า ลองไม่ได้กูไม่มีพื้นที่ ถ้าผม เปลี่ยนมันจะ อ่ะมันยังติดอยู่อีกเหรอวะ เชี่ย
อืมเนี่ย
ปิงโดยนี่นี่นี่ลองดูนะนี่นี่ เนี่ยกูอยู่ตรงนี้พอดีใช่ปะมันจะเข้าเป็นนี่ barricade ให้เลยเห็นปะ เออแม่งแบบ cover ให้เลยอ่ะโคตรดีอ่ะ
กูก็โดดไป โชว์ข้างหลังเลย
เนี่ยอ่ะมึงลอง hack กูมึงลอง hack กูอ่ะลอง hack กูดิ แล้วมึงมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้มาอยู่ข้างหลังมาดูเวลามัน hack อ่ะมันจะแบบ ตัวร้อน
แฮกตัวไหนแฮกตัวนี้ใช่ไหมอ๋อครับ
ตัวนี้ เออตัวนี้เลย เนี่ยตัวแดง ตัวแดงใช่ป่ะ
แบะ
เออน็อกเลย
แอะ
ตายเลย
ตายเลย
เออตายเลยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
สโมก
เฮ้ย อ้อ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหุ่นกูยังอยู่วะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
มันบักในช่อง
มาในส่วนของปืนนะ Skopós เนี่ยจะได้มาเป็นตัวละครใหม่มาพร้อมกับปืนใหม่นะจะเป็นPCX 33นะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจม.308นะครับก็ผมค่อนข้างชอบปืนนี้เพราะว่าปืนมันยิงแบบสนุกมากๆเลยนะประชิดตัวแล้วก็ดีมากไม่ต้อง พึ่ง scope ไกลก็ได้นะเพราะว่าปืนมันประชิดตัวนะปืนมันดีมากๆเลยผมชอบมากปืนนี้ผมแนะนำใช้ถ้าเล่น Skopós ผมไม่แนะนำหรอกแม่งมีอยู่ปืนเดียวแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็ปืนพกเนี่ยให้มาเป็น P229 นะปืนของพวก หมอปะน่าใช่นะก็น่าใช่แหละก็มีแค่นี้นะแล้วก็เป็น gadget อันสุดท้ายก็ได้เป็น Impact กับ Proximity Alarm นะก็ผมแนะนำให้ใช้เป็น Impact ดีกว่าเพราะว่ามันไปวิ่ง roam ได้นะครับ เนี่ยคุณอ๊อฟ
ไหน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 
แล้วผมจะเดินไม่อย่าเพิ่งรอไอ้นั่นก่อนเนี่ยผมเก็บไม่ได้ผมไม่มีปุ่ม F ไง
เออไม่ต้องใช้อ่ะประหยัดขึ้นเยอะ
กูไม่มีปุ่ม F อ่ะไอ้เหี้ย
หรือแปลว่าเล่นควิกแมทแม่งปิด นั่นให้แล้ว
เออไอ้ Quick Match บางโหมดอ่ะมันไม่ locate สถานที่ให้นะเว้ย
โอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้วะเนี่ย
ฮะ
กระตุกมากเลย
อ่ะ
ให้ลองได้ไหม
เดี๋ยวมัน กูลองตัวเองดิ อย่าเพิ่งนะอ่ะลองฮิวดิ
โอ้กระตุกมากกระตุกมาก
ลองฮิวดิ ลองฮิวลองฮิว เฮ้ยถามจริง <laughs> ไว้ลายมันด่ามึงไงควายเก็บไว้ใช้กับคนซะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาแล้ว
จอแล้วจอแล้ว
อ๋อกระตุกอ่ะกระตุกมากเลย
ตกจริงกระตุกจริง
มันอยู่ข้างบนเต็มเลย ปรับเป็น11อ่ะจะดีกว่า โย่ โอ้ยเกือบตาย แรมอยู่ข้างบนอ่ะใครมี Impact เปี้ยงไปได้บ้างเออสวย ไม่ใช่แรมตายนี่หว่าใครตายวะ กูสลับตัวเลย ไอสัตว์เจอกันข้างบนอะ ตัวแม่งเดินโคตรดังอะแม่งแบบอีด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 
โอ้โห เดี๋ยว
เขาไปล่ามึงไป หาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์
บนหัวแล้วป่ะนะ
บนหัวมีแรงมาอยู่บนหัวตัวหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นมาดูให้
อุ้ยเฮีย มัน เห็นกูเหรอ โอ้โหมุมอย่างควายเลยอะ
ฝากดูหุ่นให้หน่อยดิ
ที่มุมอย่างเฮีย
เฮ้ยโดนโดเคแฮกเหรอ
ดูอยู่ หมอมันวางไอ้พี่ไอ้เพอร์ไมจะวางแถวๆนี้เว้ย
แป๊บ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  กำลังมั่วเลยตอนนี้ โอ้ เอมอย่างแย่เลย
เดี๋ยว
นี่เธอไม้อยู่ในซ้าย
โอเค
แค่จะไม่อยู่เลนฟอสเลย
เลนฟอร์สเหรอ หลังหรือหน้า
ปิงสองเนี่ยปิงสองอยู่ด้านหลัง
ผมโดนปิงอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โหตัวแม่งเดินอย่างช้าเลย
อยู่หลังนู้นใช่ปะ
เออมันอยู่หลัง cover เนี่ย สวยว่ะ
เฮ้ยกล้อง เฮียกล้องกูแม่งฮาโดยรวมเนี่ยส่วนของตัว
โคตรสะบัด
Skopós เนี่ยผมให้นิยามเป็น อยู่ใน site กับกึ่งโรมมิ่งนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ย สามารถ teleport ตรงไหนของ map ก็ได้เลยนะเพราะว่ามันเอาอีกตัวนึงเนี่ยไปอยู่ตรงไหนของ map ก็ได้นะเพราะว่า มันไว้เล่น คือแล้วแต่คนจะเล่นนั่นแหละผมไม่สามารถบอกได้นะครับก็เอาเป็นว่า ไปลองเล่นกันได้สำหรับตัว Skopós นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในโหมดของอยู่ในช่วงของการที่เป็นตัวละครใหม่รอประมาณสัก14วันหรือ7วันนะครับก่อนถึงจะเล่นได้ซื้อเล่นได้นะครับก็ไปลองกันได้สำหรับตัว Skopós นะครับก็วันนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับตัว Skopós นะครับก็ ไม่ว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็ถ้าใจดีเนี่ยอย่าลืม donate ไปข้าวโก้ไม่ให้ผมด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ อีก3เดือนค่อยมาเจอกันในตัวละครตัวต่อไปนะว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วเจอกันในตัวละครตัวหน้านะว่าจะเป็นตัวอะไรก็ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย